ง่วงนะครับ วัยรุ่นอย่าเพิ่งง่วงนะครับ เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ชื่อเพลงว่าไม่เคยรักใครเท่าเธอนะครับ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมสปายภาสกรนะครับ รองแชมป์จากรายการ Golden Song Season 1 นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สาเหตุที่เลือกเพลงเมื่อสักครู่มานะครับ เพราะว่าเป็นเพลงเดียวที่อยู่ในอัลบั้มเดียวกันกับเพลงที่สปายได้รางวัลเพชรในเพลงนะครับ ได้รางวัลจากเพลงคอยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยไม่อยากจะเศร้านะครับ เพราะว่ามองไปข้างล่างเวทีเนี่ยมีแต่คนสวยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เลยเลือกเป็นเพลงที่เพลงรัก มามอบให้กับทุกคนมากกว่านะครับ ซึ่งเพลงเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทั้ง เพลงไม่เคยรักใครเท่าเธอนะครับ ก็เรียบเรียงโดยพี่วิติเกยุนพันธ์นะครับ วันนี้น่าจะอยู่ในงานไม่รู้อยู่ที่ไหนนะขอเสียงปรบมือให้กับพี่วิตินะครับ ครับผม แล้วก็ ในอัลบั้มนะครับ เข้าไปกด search ฟังได้แล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับ น้องๆทุกคนนะครับ หยิบขึ้นมาแล้วเปิด YouTube นะครับ เข้ากดเข้าไปไม่เคยรักใครเท่าเธอสปายนะครับ เข้าไปฟังได้เลยนะครับ ซึ่งคนที่คุมร้องนะครับ คือพี่เท่อุเทนพรหมินทร์ครับ ขอเสียงให้กับพี่เท่หน่อยได้ไหมครับ <laughs> รวมถึงเพลงที่ได้รางวัลเพชรในเพลงด้วยนะครับ เพลงคอยด้วยนะครับ พี่เท่คุมร้องให้กับสปายนะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรครับ อาจารย์ธนูครับ <laughs> เราไปแดนกันหน่อยดีไหมฮะครับ เริ่มง่วงใช่ไหมครับ ยังนะคะ ยังนะคะ ด้านนี้ง่วงไหมครับ ผมอยากจะชวนทุกคนขึ้นมาวันนี้ผมมีแต่ความรักมาเต็มหัวใจมามอบให้กับทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะสาวสวยหน้าเวทีทุกคนนะครับ นอกจากไม่เคยรักใครเท่าเธอแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงรักนะครับ เพลงนี้ แต่ว่าอยากจะชวนทุกคนลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันหน่อยดีไหม ฟังเพลงช้าง่วงมาทั้งคืนแล้วนะครับ ช่วงนี้ลุกขึ้นมาเต้นกันสักหน่อยนะครับ มาฟังเพลงนี้กันเลยครับ อ้าว สบายดีไหมครับช่วงนี้ มา ขอลงไปข้างล่างดีกว่า รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ หวงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใครมา แม้ใจเพิ่งมีประตู จะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมบ เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ ด้านนี้ลุกแล้วนะครับด้านตรงกลางครับมีใครจะลุกไหมฮะ คนนี้คนนี้คนนี้ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจเนี่ยจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ อ้าว ช่วยกันปรบมือดังๆครับยังไม่ง่วงนะครับ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มาแล้ว รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ จ้ะ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจมาปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่ง กว่าใคร ขอบคุณครับ เป็นไง โอ้ย แก๊งนี้ น่าจะกินนมมาเยอะนะครับ แรงยังไม่หมดเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับบอกแล้วมีแต่ความรักมาฝากกับทุกท่านจากสปายนะครับไม่เคยรักใครเท่าเธอและยังรักคุณยิ่งกว่าใครเข้าไปอีกนี่จะรักอะไรกันนักหนานะครับโอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพบกับช่วงต่อไปของค่ำคืนนี้นะครับสปายลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ถาม